งบไม่เกินพันมีมีดหมอตำรับโบราณ ราคาไม่เกินพันไหมครับ มีครับผม วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้นะครับ 11 เดือน 11 เอาไปเลยครับ มีดหลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโตนะครับ ความยาวรวม 9.5 นิ้ว เฉพาะใบ 5 นิ้วนะครับ ด้ามฝักไม้มะค่าดำโบสถ์เก่า ตอกลายพญานาควัดดูลนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ และเข้มขลังมากๆ 1 เล่มนะครับ แล้วก็จะมีใบคาถากำกับให้แบบนี้นะครับ มีผ้ายันต์หลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโตให้นะครับ มีบัตรรับรองพระแท้สมาร์ทการ์ดมาตรฐานสากลประกันความแท้ให้ตลอดชีพนะครับ ทั้งชุดนี้บูชาเพียง 999 บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่น 11 เดือน 11 นะครับส่งฟรีนะครับ มีปลายทางนะครับ สามารถเก็บปลายทางได้นะครับท่านใดสนใจก็แจ้งชื่อไว้ได้เลยนะครับ
มีดหมอรุ่นเหนือดวงนะครับ พระครูโสภณธรรมคุณหรือหลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโต ออกวัดอุดมคงคาคีรีเขตหรือวัดดูลจังหวัดขอนแก่น สุดยอดเครื่องรางมีดหมอมงคลจัดสร้างตามตำรับวิชาโบราณ หล่อหลอมมวลสารตีใบบรรจุมวลสารทุกเล่มนะตีมืออักขระทีละเส้น เป็นศาสตร์วิชาโบราณการทำศาสตราวุธอาคมที่ทรงคุณค่า มีการจัดสร้างที่ยุ่งยากซับซ้อนตามตำรับโบราณอย่างแท้จริง เพื่อให้เกิดพุทธคุณเกิดพลานุภาพเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์และทนยสิทธิ์ อักขระบนใบมีดนะครับ หลักๆก็จะมีตอกลายพญานาคนะครับ ซึ่งเป็นพญานาควัดดูลนะครับที่ อยู่ในตำราของหลวงปู่ผางนะท่านเคยเจอขณะวิปัสสนากรรมฐานที่วัดอุดมคงคาคีรีพญานาควัดดูลนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับอักขระตรงกลางตรงนี้จะอ่านว่า นะโมพุทธายะสวยะอานุภาพของพระพุทธเจ้า5พระองค์ พุทธคุณนั้นครอบจักรวาล ตรงนี้จะมีชื่อรุ่นนะครับคำว่าเหนือดวง และก็จะมีโค้ดและหมายเลขกำกับไว้ทุกเล่มนะครับ ตรงกลางพญานาคมีโค้ดปสเล็กๆกำกับอยู่ปลายใบนะครับ จะตอกคำว่าเหนือดวงเป็นชื่อรุ่น และมีรันหมายเลขกำกับไว้ทุกเล่มเลยนะครับ อันนี้ตอกหมายเลขเป็นแห่รัดแบบ3กษัตริย์ยกขอบสวยงามนะครับ แล้วก็ไม้นะครับจะเป็นไม้มะค่าดำโบสถ์เก่า ส่วนด้ามมีดนั้นจะบรรจุมวลสารไว้หลายชนิดเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมี การอุดด้วยข้างอุดด้วยชนโรงนะครับ ปิดไว้ตามตำรับโบราณ อีกฝั่งนะครับจะตอกยันกำกับไว้ ยันตรงกลางนั้นเป็นตัวย่อคาถาอิติมะอัสสปะ การเข้าถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นแก้วสามประการห้อมล้อมป้องกัน ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งยัน ด้านแคล้วคลาดคงกระพันและป้องกันภัยรอบด้วยธาตุทั้ง4นะครับนมะพะทะคงกระพันชาตรีมหานิยมกันภัยอันตรายทำลายสิ่งอัปมงคล จะมีอักขระธรรมอีสานนะครับที่ต่อไว้ด้านบนนะครับ จะต่อไปอันนี้นะครับก็เป็นยันประจำองค์หลวงปู่ประเสริฐ ซึ่งใช้ ในการเสกวัตถุมงคลนะครับ และกำกับลงในวัตถุมงคลนะแทบจะทุกรุ่นของหลวงปู่นะจะขาดยันนี้ไม่ได้เลย เรียกว่ายันประจำองค์ใบชนวนมวลสารตะปูสังฆวานรโบสถ์เก่า ด้ามไม้ฝักไม้มะค่าดำโบสถ์เก่า ความยาวรวม 9.5 นิ้ว เฉพาะใบ 5 นิ้ว จะได้รับบัตรรับรองพระแท้สมาร์ทการ์ดมาตรฐานสากล ประกันความแท้ให้ตลอดชีพ มี QR code แสดงข้อมูลการจัดสร้างอย่างชัดเจนมี